สวัสดีครับพบกับ X Toyota สุรินทร์อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามีคลิปดีๆนะครับเป็นการรีวิว New Revo Z Edition นะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่น Entry Standard นะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับแต่งชุดแต่งนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วไปชมรถกันได้เลยครับ
Hilux Revo Z Edition ตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับ เครื่องยนต์ 2.4 Entry Standard สีขาวคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาที่ 600,000 กับ 2,000 บาท ใส่ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ติดล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับ เท่ๆหล่อๆไปเลยนะครับผม นิยามเท่ๆ Hilux Revo Z Edition หน้าหล่อแต่งซิ่งกระบะตัวจริงที่ใครก็มอง หรืออีกอันหนึ่งนะครับ ยิ่งแต่งยิ่งหล่อนะครับ ถือว่ายกให้เขาละครับผม พอใส่ชุดแต่งหล่อนะครับผมก็หน้าตาจะดูสปอร์ตขึ้นนะครับ เท่มากขึ้นนะครับผมกระจังหน้าออกแบบดีไซน์ที่ใหญ่นะครับทำให้รถดูดุดันนะครับ เมื่อ มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ รอบคันแล้วก็ล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับ เท่ๆนะครับ
Revo Z Edition นะครับให้มาพร้อมกับกุญแจรีโมทแบบพับได้นะครับ คันนี้เป็นแบบ Smart Cab นะครับผม cab เปิดได้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับผมก็ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับผมข้างหลังกว้างนะครับนั่งสบายเลยนะครับ มาพร้อมระบบเครื่องเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีนนะครับผม นะครับ ระบบเครื่องเสียงสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับผมแล้วก็ตัว Android Auto นะครับผม ได้เลยนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับผม Air นะครับผม มาพร้อมกับเกียร์เดินหน้าแบบ6 สปีดนะครับ ระบบความปลอดภัยก็ให้ถุงลมนิรภัยมา3ลูกนะครับผมฝั่งคนขับก็จะมีที่พวงมาลัยนะครับที่หัวเข่านะครับผมแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารอีก1ลูกนะครับเป็น3ลูกนะครับผม Revo ทุกคันนะครับเชื่อมต่อ T-Connect นะครับเชื่อมต่อการขับเคลื่อนแห่งอนาคตนะครับ
สมกับนิยามเลยนะครับ ยิ่งแต่งยิ่งหล่อนะครับ คันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นด้วยนะครับ ราคาประหยัดมาก 600,000 กับ 2,000 บาทนะครับ แต่งชุดสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ เท่านี้ก็ดูหล่อดูเท่นะครับ แต่งหล่อๆแบบนี้ไปไหนใครก็มองอยู่แล้วนะครับผม ส่วนของ ชุดแต่งนะครับ ถ้าเป็นล้อแม็กเนี่ยลูกค้าสามารถนะครับเลือกลายนะครับ แต่ง ล้อแม็กได้นะครับ ก็มีลายให้เลือกหลายแบบนะครับ
นอกจากจะแต่งหล่อแต่งซิ่งแต่งเท่นะครับผม ทาง Toyota ยังมีโปรโมชั่นแคมเปญดีๆนะครับ
มหกรรมขับเคลื่อนความสุขนะครับผมลูกค้าเก่า Toyota นะครับผมรับส่วนลดเพิ่มนะครับ 20,000 บาทนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับในกลุ่มของอาชีพต่างๆนะครับ ได้รับในส่วนของ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษมากมายนะครับผม โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้นะครับผมสามารถมาสอบถามในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆ ที่โชว์รูมโตโยต้าสุรินทร์นะครับทั้ง 5 สาขานะครับผมโตโยต้าสุรินทร์สำนักงานใหญ่นะครับโตโยต้าสุรินทร์สาขาสังขะโตโยต้าสุรินทร์สาขาปราสาทโตโยต้าสุรินทร์สาขาศรีขอรภูมิ และโตโยต้าสุรินทร์สาขาท่าตูมนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานเรานะครับโตโยต้าสุรินทร์สาขาสังขะนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ท่านใดกดไลค์กด